ปิ๋มซีโฟร์ หลั่งน้ำตากราบพญานาครำมาราธอนหารายได้ช่วยโรงแรมทุรกันดาร สายบุญตัวแม่ต้องยกให้ ปิ๋มซีโฟร์ หรือนดดนตนรินรดามณีล่าสุดก็ได้จัดโครงการรำมาราธอนหารายได้ช่วยเหลือโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารโดยได้เริ่มที่จังหวัดนครพนมเป็นแห่งแรกมีนายวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญารองนายกเทศมนตรีนครพนมเป็นประธานในการเปิดโครงการที่ลานพญาศรีสัตนคราชนับเป็นครั้งแรกของโลกในการรำมาราธอนการกุศลรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้กับโรงเรียนบ้านกุรุกโรงเรียนเทศบาลสองถนนบำรุงและโรงเรียนบ้านนาป่งจังหวัดนครพนมเพื่อสร้างรั้วและห้องน้ำให้กับทางโรงเรียน รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนต่างๆ โดยก่อนจะเริ่มพิธีปิ๋มซีโฟก็ได้จุดธูปบอกกล่าวพญาศรีสัตนาคราชถึงจุดประสงค์ในการทำบุญครั้งนี้มีอาการตัวสั่นร้องไห้ก้มกราบทั้งน้ำตา จากนั้นก็เริ่มรำมาราธอนเป็นระยะทาง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่พักตลอดเส้นทางการรำประชาชนต่างให้ความสนใจร่วมบริจาครวมยอดบริจาคทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาท โดยมีผู้อำนวยการโกแมนคัทจันทร์โรงเรียนบ้านกุรุกเป็นผู้รับมอบเงิน สำหรับโครงการรำมาราธอนครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของปิ๋มซีโฟซึ่งเจ้าตัวก็ได้กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่าโครงการนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการหารายได้ช่วยเด็กๆในถิ่นทุรกันดาร โดยใช้ความรู้ความสามารถของเราในการรำมาช่วยในการสร้างบุญสร้างกุศลและจะจัดอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ ตอนนี้ก็มีโรงเรียนติดต่อเข้ามาเยอะเลย โดยครั้งหน้าจะจัดที่บุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเราเองก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครมและผู้เกี่ยวข้องที่ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญให้ครั้งนี้สำเร็จด้วยดี